เหลี่ยมนี้ก็สวยครับ มีโฟกาวเป็นดอกไม้ฮะ สีเหลือง ดอกอะไรก็ไม่รู้ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นถนน อ่างเก็บน้ำ แล้วก็ สันขวานไม่ใช่ สันเขื่อนฮะโอ้โห เป็นไงฮะ โอ้แล้วรถก็กำลังวิ่งมาแบบนี้ก็งามเลยนะ โอ้โหเหลี่ยมนี้สวยครับ และตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่มองเห็นสันเขื่อนสวยสุดแล้วครับ หน้าผานี่เลย <laughs> หน้าผาหินนี่โอ้นี่ โอ้ นี่ถ้ามีพระอาทิตย์ตกจะสวยมากนะฮะ ไปกันครับได้เวลากลับบ้านตอนนี้5 โมงตรงเป๊ะแต่บรรยากาศยังกับ6 โมงครึ่งเลยคุณ <laughs> โอ้โหจะมืดอะไรขนาดนี้นะฮะ คือส่วนหนึ่งก็เรื่องของเมฆที่เยอะนะพระอาทิตย์มันก็เลยแบบว่าหายไปกับอีกอันนึงก็คือ ฟิล์มเรามันก็เป็นแบบว่าฟิล์มดำไงคุณฟิล์มเซรามิกโอ้โหกลางวันก็ดีอยู่หรอกแต่พอตกเย็นค่ำไปแล้วเรียกได้ว่า มองไม่เห็นกันเลย <laughs> กลับดีกว่าครับพอระหว่างทางกลับนี่ค่อนข้างจะอันตรายเลยถ้าเกิดมืดๆนี่ เดี๋ยวจะ จุกเกอร์เอานะฮะคุณไปครับชิ่งดีกว่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะซึ่งจะเป็นที่ไหนยังไงนั้นติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ไปละจ้าเดี๋ยวมืด